กับหนูเยอะ
เกมเกมที่น้องปีใหม่ชอบเล่นที่สุดกับพี่นนท์คือเกมอะไรครับ
ๆทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกเกมเลยใช่ไหมครับ พี่พี่แอฟครับพี่แอฟอวยพรวันเกิดให้นนกุลหน่อยได้ไหมครับ ขออ้อมกับซี
จริงๆเมื่อกี้ก็มีอวยพรไปแล้วนะ ก็
แฟนแฟนแฟนๆอยากได้ยินครับ
ค่ะ ก็จริงๆเขามีทุกอย่างหมดแล้วเขามีงานที่ดีนะคะมีแฟนคลับที่น่ารักที่อยู่เคียงข้างตลอดนะแล้วก็เยอะขนาดนี้พี่แอฟได้มีโอกาสโชคดีมากๆที่มีโอกาสมาสองปีแล้วนะคะก็ เห็นแล้วก็อบอุ่น รู้สึกดีใจแทนนนท์จริงๆค่ะที่มีแฟนคลับน่ารักน่ารักคอยพร้อมสนับสนุนแล้วก็ support ทุกๆอย่าง ขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ ก็ขอให้มีแต่เรื่องให้ยิ้มทุกๆวัน
ครับ
นนกุลครับพูดความรู้สึกหน่อยครับ
ครับ
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์